สวัสดีค่ะทุกคนเราก็จะมาสอนเปลี่ยนวอลเปเปอร์ง่ายๆนะคะ อย่างก่อนอื่นเราก็ต้องกดไปที่การตั้งค่านะคะ เสร็จแล้วนะคะทุกคนให้ทุกคนกดไปที่การปรับเปลี่ยนของแบบในแบบของคุณนะคะ แล้วเราให้ทุกคนกดมาที่วอลเปเปอร์นะคะ มันก็จะขึ้นให้เลยนะคะ กดเข้าไปค่ะ อันนี้นะคะทุกคนให้ทุกคนกดยังไงก็ได้นะคะทุกคนสามารถเลือกได้สองอันเลยนะคะทุกคนหรืออัลบั้มภายในเครื่องนะคะ หรือรูปในเครื่องอะค่ะ แล้วแต่ทุกคนเลยนะ เราก็จะมาใช้แบบล่าสุดนะคะทุกคน แล้วแต่นะคะเลือกได้สองอันเลยค่ะ แล้วแต่ทุกคนเลยค่ะ ทุกคนกดไปที่ละใช้ล่าสุดนะคะ ทุกคนเลือกรูปไหนก็ได้นะคะ ทุกคนเราก็จะเลือกรูปนี้นะคะนะคะ ทุกคน ให้ทุกคนกดมาที่หน้าสุดเลยนะ มันขึ้นชื่อว่า wallpaper นะคะทุกคนนะคะทุกคนกดเข้าไปนะคะ ให้ทุกคนกดคำว่านำไปใช้นะคะ ทุกคนเลือกได้เลยค่ะสองหน้า อันนี้ก็สองหน้าค่ะทุกคนหน้าจอหลักและหน้าจอแล้วแล้วก็จะใช้หน้าจอหลักนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนสวยมากค่ะทุกคนนะคะทุกคนอย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคน